ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกล้องถ่ายภาพความร้อนกันนะครับผมจะเป็น FLIR ONE Pro นะครับจะมีอยู่ 2 รุ่นด้วยกันจะมีในตัว iOS แล้วก็ Android นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู unpack ภายในกล่องนะครับว่า จะมีอะไรมาบ้างนะครับผม ก็จะมีกล่องภายในอีกหนึ่งกล่องนะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดดูภายในกล่องนะครับ อันแรกเลยนะครับจะเป็นซองใส่มากับแมนนวลนะครับผม แล้วก็จะมีตัวกล้องนะครับ แล้วก็เปิดมาด้านในก็จะมีในส่วนเคส ไว้ใส่ตัวกล้องนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับสายชาร์จ USB Type C ครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานของแอป FLIR ONE กันนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผมก็คือเราต้องเข้ามาที่ App Store หรือว่า Play Store นะครับถ้าใช้ Android ก็เข้าไปที่ Play Store ถ้าใช้ในส่วนของ iOS ก็เข้ามาที่ App Store นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า FLIR ONE นะครับผมในช่องค้นหา ครับก็จะขึ้นมาเป็น FLIR ONE เราก็จะเห็นแอปนะครับขึ้นมาเลยเป็น FLIR ONE แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ หน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เปิดขึ้นมาก็จะมันจะฟ้องว่าให้ Connect กับตัวกล้องนะครับผม อันนี้จะเป็นตัวกล้องนะครับ เราสามารถ Connect ได้ เราสามารถ Connect ได้เลยนะครับสามารถปรับตัว Fitting นะครับถ้าในกรณีเราใส่เคสอยู่แล้วมันเสียบเข้าไม่ถึงเราก็สามารถปรับเพิ่มปรับลด ได้เลยนะครับ เสียบเข้าไปนะครับผมปุ๊บแล้วก็เปิดเครื่องนะครับ รอประมาณ20วินะครับผม ครับสถานะไฟจะเป็นสีเขียวกระพริบนะครับ ซึ่งเป็นสถานะการทำงานแล้วนะครับ ครับหน้าจอก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะมาดูนะครับในส่วนของ หน้าตา ของตัวแอปตัวนี้ครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม ซ้ายบนสุดนะครับตัวนี้3ขีดตัวนี้ก็จะบอกในส่วนของ แบตเตอรี่นะครับปริมาณแบตเตอรี่ ถ้าเรา แตะเข้าไปตัวนี้ก็จะบอกในส่วนของเป็นรุ่นนะครับเป็น FLIR ONE Pro Serial Number นะครับแล้วก็เป็น Soft Firmware Version นะครับ ลงมาก็เป็น Setting นะครับ Setting ก็จะมีในส่วนของ Setting หน่วยการวัดวันที่แล้วก็ Format วันเวลานะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็น Emissivity นะครับผม ครับแล้วก็จะเป็น Save Location นะครับก็คือมันสามารถบอกว่าเรา ถ่ายภาพนี้ที่ตำแหน่งไหน ครับ แล้วจะเป็นใน Help ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ วิธีการใช้คำถามต่างๆนะครับ กับตัว FLIR ONE แล้วก็ Info ก็จะเป็นในส่วนของพวกแอปพลิเคชัน ต่างๆเกี่ยวกับตัววันตัวกล้องต่างๆครับ แล้วก็แอปตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ตัวแอปต่างๆนะครับที่ใช้ร่วมกับตัว FLIR ONE ตัวนี้นะครับ ครับแล้วก็ ถัดมาก็จะเห็นสเกลนะครับขวามือ ข้างบนตัวนี้ครับก็คือจะเป็นสเกล ไล่อุณหภูมิตั้งแต่ต่ำสุดสูงสุดภายในภาพนะครับผม ตรงกลางจะเป็น spot นะครับ spot สามารถเลื่อนได้นะครับทั่วภาพว่าเราอยากดูอุณหภูมิจุดไหน ครับผม แล้วก็ตัวนี้สามารถถ่ายภาพ ได้ถ่ายวิดีโอได้นะครับก็คือสวิตช์ ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็เมนูจะ มีอยู่4ตัวด้วยกัน อันแรกก็จะเป็นในส่วนของ auto กับ manual นะครับในส่วนของ สเกลอุณหภูมินะครับ ถ้าเป็น auto ก็มันจะ จำกัดอุณหภูมิให้ในภาพให้ auto นะครับแต่ถ้าเป็น manual เราสามารถเซตได้ครับ สามารถเซตอุณหภูมิ สูงสุดอุณหภูมิต่ำสุดได้ อันที่2ก็จะเป็นในส่วนของ Color นะครับเป็น Scale Pattern เลือกสี อันที่3ก็จะเป็นในส่วนของ Spot นะครับตัวนี้ สามารถเพิ่มได้3 Spot นะครับ3จุดการวัดด้วยกันทีเดียว หรือจะไม่มีจะเป็นภาพอย่างเดียวก็ได้ไม่มี spot นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Hot Spot นะครับก็คือจะหา จุดร้อนอัตโนมัติภายในภาพนะครับ แล้วก็ Cool Spot จะหาจุดที่มันเย็นที่สุด ภายในภาพนะครับอัตโนมัติ แล้วก็จะมีในส่วนของโหมดนะครับผม โหมดก็จะมี Multi Spectra นะครับตัวนี้ ก็จะเป็นในส่วนของอินฟราเรดอย่างเดียว แล้วก็จะเป็นในส่วนของ digital camera นะครับก็จะเป็นภาพ ดิจิตอลปกติ ครับแล้วส่วนด้านบนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของแกลเลอรี่ ที่เราถ่ายภาพเก็บไว้ ครับผม ครับในส่วนของ ฟังก์ชันนะครับผม ก็เนี่ยครับติ๊กลูกศรด้านล่างนะครับก็จะมีด้วยกัน4ฟังก์ชันนะครับอันดับแรกเลยก็จะเห็นว่าเป็น auto manual นะครับมันก็คือ ตัว scale นะครับเราสามารถตั้งเป็น auto หรือว่าเป็น manual เราสามารถ fix อุณหภูมิช่วงอุณหภูมิ min max ได้เองนะครับผม แล้วก็ฟังก์ชันที่2จะเป็น Color นะครับสามารถเปลี่ยน Color ของภาพได้นะครับ ที่3ก็จะเป็นในส่วนของ Measurement นะครับตัวนี้เพิ่ม จุด spot ได้3จุดนะครับ ครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Hotspot นะครับตัวนี้มันก็จะวิ่งหา จุดร้อนอัตโนมัตินะครับภายในภาพ แล้วก็จะมีในส่วนของ Cool Spot นะครับมันจะวิ่งหาจุดที่เย็นที่สุดภายในภาพนะครับ หรือเราจะใช้ทั้งสอง ฟังก์ชันตัวนี้พร้อมกันได้เลยทั้งจุดร้อนจุดเย็นพร้อมกันได้เลยครับ หรือจะใช้เป็น Spot Center ก็ได้ครับ ตัวนี้ ส่วนฟังก์ชันที่3จะเป็นโหมดนะครับ อันแรกจะเป็นในส่วนของ Multi Spectrum Dynamic Image นะครับตัวนี้จะให้ความคมชัดเห็นเส้นเห็นเงาของวัตถุนะครับ ส่วนอันที่2จะเป็นในส่วนของ Infrared ตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของภาพความร้อนที่เฉย จะไม่ค่อยเห็นเส้นเห็นความคมชัดของภาพนะครับ สังเกตนะครับว่าอันแรกกับอันที่2ครับมันจะเห็นความคมชัดแตกต่างกัน ส่วนอันที่3นะครับจะเป็นในส่วนของ digital camera นะครับจะเป็นในภาพจะเป็น ภาพดิจิตอลเลยนะครับ